มันก็แข็งอยู่
แข็ง
แช่คัก แช่ช่องฟรีซหรือแช่หยัง
แช่ธรรมดานี่นะ
ครับ ตอนนี้กำลังพามาเบิ่ง กำลังสิเฮ็ดอ่อมเยียนเด้อครับผม อ่อมเยียนแบบ แล้วแต่คนมัก ซื่อหยังก็ว่ากันไปครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเบิ่งว่าซื่อหยังแน่ ผักที่สิเซ่ออ่อมเยียนก็มีผักชีครับผม แล้วก็มีผักสะไล ผักสะไล อันนี้ก็ผักอีตู่ อันนี้ก็ใบมะกรูด ตอนนี้ก็สิมีเครื่องก็ข้าวครับ ข้าวเนี่ยเดี๋ยวสิไปคั่วซะก่อนครับ คั่วให้มันหอมๆ เซ่อกับอ่อมเยียนนี่แหละครับผม ครับ ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวอยู่ ข้าวกำลังฮ้อนๆ เดี๋ยวกำลังใส่ข้าวก่อน แล้วยังสิคั่วข้าวเอาไว้เซ่อเยียนครับ อันนี้สิเป็นหม่องเลี้ยงเยียนนะครับผม เยียนที่ผัดเยียนนี่ ไอ้ที่มาเฮ็ดอ่อมเยียนมื้อนี้แหละ หม่องเลี้ยงเยียนหั้นนี่ ดินก็สิเซ่อหลายกว่านี้อยู่นี่ แต่นี่ดินยังน้อยอยู่ นี่ก็หม่องเลี้ยงเยียนคือกันครับ เลี้ยงในบ่อปูนก็ได้ หรือบ่อผ้ายางก็ได้ หม่องเลี้ยงเยียน เช้านี้ก็ใส่ข้าวซะก่อน ก่อนสิผัดเยียนครับผม ถ้าเบิ่งเด้อครับผม ไปฮ้องผิด
<laughs>
อ่อมเยียน อ่อมเยียน แล้วยังถ้าเบิ่งว่าสิอ่อมแบบใดแน่ ตอนนี้ใส่ข้าวซะก่อน เช้าๆ อากาศมื้อนี้หนาว มื้อนี้ครึ้มๆ แดดยังบ่มีอยู่ ถ้าเบิ่งเด้อครับผม ตอนนี้สิเป็นคั่วข้าวอยู่ครับผม เอาไว้เซ่ออ่อมเยียนนั่นแหละ ข้าวนี่ก็คั่วให้มันหอมๆ ครับผม กำลังเหลืองอยู่ หั่นตะไคร้ลงนำครับผม อ่อมเยียนก็ขาดบ่ได้ ของหอม เครื่องดับคาวก็สิมีมะขิด แล้วก็มีตะไคร้ แล้วก็หอมแดงครับผม แล้วก็มีข้าวคั่วที่สิตำร่วมกัน มะขิดก็พออยู่
เขาว่าสิไปเอามาใส่อีก มันหน่อยเนาะ
3 เม็ด
4 เม็ดมันหน่อยโพด
เพิ่มซื้ออีกเม็ดหนึ่ง ตอนนี้ก็เอาข้าวคั่วลงไปตำนำ ตำหน่อยหนึ่ง น้ำเดือดหน่อยหนึ่งแล้วก็เสิร์ฟเยียนแล้วบัดนี้
เลือดมันนี่ก็
สายเลือด สายมักเลือด เอาเสิร์ฟนำกันเลย บ่ต้องล้าง ลงไปอ่อมเลย ตอนนี้ก็ตามเครื่องเทศลงไป มีข้าวคั่ว มีมะขิด มีตะไคร้ มีหอม ที่ตำเมื่อกี้หั่นละ เอาลงไปเลย ตอนนี้เสิร์ฟน้ำปลาแดกครับผม ตอนนี้ใบมะกรูดลงไปครับ แล้วก็มีผักชี แล้วก็ผักสะไลครับผม แล้วก็ผักอีตู่ อันนี้จะเป็นผักอีตู่ครับ ใกล้แล้ว อ่อมเยียนครับผม ถ้าให้น้ำมันแห้งหน่อยหนึ่ง ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ส่ำนี้แหละ ใกล้ละ ใกล้สิสุกละ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับผม อ่อมเยียน พร้อมเสิร์ฟ แซ่บหลายขนาด คือสิเป็นตาแซ่บ ผู้ทางเด็กน้อยก็เสียงดัง ผู้ท่ากินครับผม พิทบูล อ่อมเยียน มาเด้อครับ แซ่บๆ นำกัน มาครับ กินข้าวนำกันตอนเช้าวันที่ 17 มกราคม 2563 564 64 แล้ว ลงปี
มื้อดีมื้อนี้
มื้อดี กินกับน้ำกระเจี๊ยบ ต้มเอง หวานๆ เย็นๆ ต้มเองพร้อม เช้าๆ นี้ แดดกำลังมาพอดี อ่อมเยียน ครับ มากินนำกันเด้อ โอ้ย ผู้ทางนี้ก็ฮ้องอะไร ย่านบ่ได้กิน เดี๋ยวได้กินแล้วล่ะ เอาข้าวให้เพิ่นแน่ โอ้ ครับ มาครับ กินข้าวนำกัน อ่อมเยียนเช้าๆ นี้ ส่ำนี้นะครับ
บ่ได้ค่ะ
โอ้ย แซ่บหลาย
เอาแม่ลืมเป่า
โอ้ย อ่อมเยียน ฮ้อนวะ
ฮ้อน
อ่อมเยียน แซ่บบ่ครับ อ่อมเยียน
บ่แม่เป่าใส่
กิณณุว่าอ่อมเยียนแซ่บ เฮ็ดอีเด้อมื้อหน้านะ
เออ แม่เป่าให้เบิ่ง แม่ลืม
ส่ำนี้นะครับ กินข้าวนำกัน